เอาครับผม มีนะขอมานะครับ ขอดูเอวสปริง ของเม็ดแตง เฮ้ย คลุมผ้าเลย ผมจะมีตอกเทียบนะครับ ตอกที่เอาไปเทียบระยะ ระหว่างมัดนะครับ ความยาว ผมจะทำที่49เซน นะครับ49เซน ก็ ผมจะเทียบเนาะสมมติอันนี้20เซนเนาะ20เซนแล้วก็เทียบเลย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ที่เราจะมัดชั้นในนี่ครับนี่คือชั้นในนะครับแล้วก็ลองเขย่าดูว่ามันขยับเปล่า โอเคขยับเนาะขยับก็โอเคครับยังไม่ขยับก็ขูดครับขูด หรือจะเอาปากกาติ๊กไว้ก่อนก็ได้เนาะ สมมติ20เซนแล้วก็ ขูดจนกว่ามันจะขยับได้เนาะ โอเค ได้แล้วก็ ใส่ ตัวนี้เป็น ติวไม้ดำขวานนะครับ คู่แรกที่จะทำเป็นไม้ดำขวาน ติวไม้แตงดำขวานเนาะ แล้วก็20เซนก็ขีดเลย นี่ก็ผมจะมีตอกเทียบเนาะตอกเทียบตอกคูตอกไปเทียบเสียงเนาะ นี่นะครับคอชั้นแรก โอเคเดี๋ยวผมมัดแป๊บนึงครับ ครับอันนี้มัดแล้วเนาะแล้วก็ลองไล่ดูนะครับว่ามันอ่อนมันแข็งเท่ากันหรือเปล่า เนาะ ถ้ายังแข็งอยู่ก็กระดาษทราย ค่อยไล่ไปนะครับ ผมจะมาถูกกระดาษทรายขั้นตอนนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้สอนนะครับก็คือแนะนำนะครับแนะนำนะที่บอกมานะครับแล้วก็ สไตล์ของผมนะครับไม่ได้สอนใครนะครับ เดี๋ยว จะมีประเด็นกันอีกเนาะก็คือเอาแบบของผมนะครับนะเขาถามมาก็ ทำคลิปอธิบายเท่าที่จะทำได้เนาะ ลองสั่นดูครับ ชั้นแรกให้มันดิ้นได้นะครับดิ้นได้สักหน่อยหนึ่ง นี่ครับการทำเอวเนาะ ก็หยอดกาวร้อนนิดนึง39เซนก็ตัดที่39 หล่อไม้บรรทัดแล้ว ครับ ชั้นแรกจบไปครับ ตรงไหนมันยังขัดอยู่ก็เอากระดาษทรายถูเอา ชั้นแรก เดี๋ยวมาดูชั้นที่2ต่อครับ มาดูชั้นที่2ต่อครับ ก็เทียบกับตอก ที่เอาไปเทียบเตียงนะครับ ชั้นที่2ผมก็จะเอาประมาณ15เซนครับจากด้ามขึ้นมาเนาะ15เซน ด้ามนี้10เซนครึ่ง15เซน15เซนแล้วก็ เอาตอกขึ้นมาเทียบเลยนะครับประมาณ15เซนประมาณไหนก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับลองจับดูแล้วก็ลองเขย่าดูครับ ผมว่ามันยังแข็งอยู่นะครับแข็งแล้วก็ขูดออก นี่ครับเริ่มกระดิกแล้วเนาะเราจะเอาอ่อนเราแข็งเท่าไหร่ก็แล้วแต่ชอบเลยครับ นี่เนาะ เม็ดแตง ผมนี่จะทำ1 ใน 3นะครับไม่ทำทั้งเส้นนะครับทำทั้งเส้นมันจะแข็งเนาะ ย้ำว่าเป็นสไตล์ผมนะครับมันจะแข็งเกินไป พอแข็งแล้วมันจะไม่ดิ้นนะครับมันจะไม่ดิ้น มันจะแข็งแล้วมันจะไม่ขยับนะครับแล้วก็ ถ้าจะเอาเม็ดแตงเต็มตัวนี่ก็ด้ามมันก็จะใหญ่ ยังไงปลายๆมันก็ต้องเล็กนะครับยังไงไอโคนมันก็ต้องเล็กเนาะ ก็นี่ครับชั้น2 2แล้วก็ขูด15เซนแล้วก็ขูด ตรงเอวนะครับขูดตรงเอว ที่เราจะให้มันกระดิกช่วงไหนเนาะ อันนี้ ทำให้ดูแบบ ให้เข้าใจง่ายนะครับ ปกติก็ชำนาญแล้วก็จะไปได้ไวหน่อยเนาะ ใส่ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับจนครบนะครับ จนครบเราจะเอากี่เส้นนะครับ ไปแต่ผม เดี๋ยวมาสั่นให้ฟังครับเดี๋ยวตัดก่อน ครับมัดเสร็จแล้วครับ เข้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมามัดเนาะ ขีดไว้ครับ15เซนจากด้าม มัดเรียบร้อยแล้วครับก็ มัดแล้วก็ลองสั่นดูนะครับว่า มันดิ้นทุกใบหรือเปล่า ก็เราลองไล่ดูว่าเส้นไหนมันแข็งกว่ากันก็เอากระดาษทรายไล่รูปเนาะ เส้นไหนมันแข็งก็ ลูบเอวกระดาษทรายลูบค่อยๆลูบไปเนาะครับค่อยๆทำนะครับ โอเค ชั้น2นะครับแต่งเอวนะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เม็ดแตงนะครับ1 ใน 3ของความยาวเส้นนะครับผมจะทำอยู่ประมาณนี้เนาะ ที่เหลือก็จะแบนเลยนะครับเพราะว่ามันก็กระแทกกันไม่ทั้งเส้นหรอกครับกระแทกกันช่วงปลายครึ่งนี่แหละไปเนาะ ส่วนที่จะทำให้มีเสียงเนาะ ย้ำนะครับเป็นวิธีของผมนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์ท่านอื่นนะอาจารย์ท่านอื่นเขาอาจจะมีวิธีของเขานะครับ ก็แล้วแต่สไตล์นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูชั้น3ครับ มาดูชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3ก็ผมจะเอา10 เซนครึ่งเนาะ จากด้าม10 เซนครึ่งนะครับ เราก็จับประมาณ10 เซนครึ่งแล้วก็ลองกระดิกดู จะเอาอ่อนเอาแข็งแค่ไหนก็ลองดูนะครับ อันนี้สำหรับผมจะเอาอ่อนอีกหน่อยเนาะ อ่อนอีกหน่อยก็ขูดดีครับ อีกหน่อยครับ อันนี้ผมก็จะคัดไปแล้วนะครับใบที่จะใช้ชั้นนอกเนาะจะแข็งๆหน่อยนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆทำใจเย็นๆอันนี้ใบนี้ได้ละ แข็งไปแล้วก็ขูดครับ ไปเลยครับ มัดหัวไว้กันเคลื่อน โอเค เดี๋ยวมาดูตอนมัดเสร็จครับว่าเสียงจะเป็นไง ชั้น3ครับมัดเสร็จแล้วครับ อันนี้ผมจะเอาทำไม่ใช้เองนะครับผมจะทำมันอ่อนหน่อยเนาะ อันนี้ผมจะเน้นอ่อนๆไว้ใช้เองเนาะ เป็นติว เม็ดแตง ไผ่ด้ามขวานนะครับ มันเป็นไม้เก่าไม้ที่มันแห้งแล้วก็เลยลองเอามาทำดูเนาะ ครับ อ่อนๆหน่อยผมจะเน้นอ่อนๆหน่อยเนาะเพราะว่าผมเอาไปใช้เองเนาะ ทำให้เข้ามือเนาะ โอเคเดี๋ยวลองเสร็จแล้วเรามาเทียบด้วยครับก็วิธีการทำเอวก็ประมาณนี้นะครับนะไม่มีอะไร มากมายนะครับก็วิธีของผมนะครับเน้นว่าเป็นวิธีของผมเนาะ ผมก็จะทำเม็ดแตง1 ใน 3นะครับของเส้นนะครับ เพราะว่ามันจะกระแทกกันช่วงบริเวณนี้แหละขึ้นไปที่ทำเกิด ให้เกิดมีเสียงนะครับถ้าสมมติเราทำเม็ดแตงหมดเลยมันจะแข็งเกินไปนะครับ มันจะแข็งมันจะไม่ขยับตัวเนาะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วข้างนึงครับ ครับเผื่อพวกนี้จะได้ไปเทสเนาะ
มันก็ล่าง
ครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็สองข้าง
แกไปล้างมันก็สบายมาแล้ว
ติวเม็ดแตง ไผ่ตรง
ถึงอย่างนี้ล่างมันก็ว่าโยกต้องล่าง มันหย่องไปเข้าบ้านอะไร
ติวเม็ดแตงไผ่ด้ามขวานนะครับคู่แรกนะครับที่ทำขึ้นมานะครับพอดีไม้ไผ่มันแห้งมัน เนื้อแป้งมันเยอะมันทำผิวข้างไม่ได้นะครับก็เลย ลองเอามาทำติวดูนะครับไผ่ด้ามขวานนะครับ ไม้สุดที่ซื้อไว้ตั้งแต่ปีกายนะครับ พอปีนี้มันแห้งแล้วก็แป้งมันเยอะมันไม่มีความดำนะครับก็เลยเอามาทำติวนะครับ แต่เนื้อติวก็ ทำเป็นติวเม็ดแตงนะครับ จะได้ทนๆหน่อยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปเทสกันครับ จะ work หรือเปล่า ก็ ที่นานาขอมานะครับก็ เรื่องเอวนะครับเอวสไตล์ของผมนะครับ ก็ บอกได้เท่าที่รู้นะครับผมก็ไม่กักครับ โอเคครับฝากอีกทีครับผมมลวิเศษครับ ขอบพระคุณครับ